พี่ผมเอาเลย พอซื้อมาปั๊บอีกวันหนึ่งเอามา set up เชี่ยแม่งดีสัตว์
กลายเป็นว่า
ผมจัดแล้วผมมัดจำแล้วผมอยากจะโชว์สลิปให้ดูเลย
พี่ บอยก็สั่ง custom ไปนะ
ใช่ครับผม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง
สวัสดีครับ
Boy59 Shop นะครับวันนี้ผมขอเรียกว่าเป็น ชื่อตอนใหม่ไหมพี่
อ่ะ
59ป้ายยา
อ่ะจัดไป
ดีไหมพี่
ดี
ก็เป็นกึ่งรีวิวแต่ว่าเราอยากนำเสนอสิ่งดีๆให้กันและกันมากกว่า
อ่าใช่ ใช่ แล้วก็คือเจ็บมาก่อนอะไรเงี้ย
เจ็บมาก่อน
<laughs> เจ็บมาก่อนแล้วก็เลยอยากให้เพื่อนๆมาเจ็บด้วยกัน
ใช่ก็คือจะมาป้ายยา
เออ
กันดีกว่านะครับโอเคสำหรับในมือผมเนี่ย
เรียกว่าวันนี้เหมือนทอยมาโชว์กีตาร์ตัวเองอะ
แต่ว่าตั้งใจอยากจะมารีวิว
จริงๆจัง
กับพี่บอยด้วยอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็นของผมเอง
ใช่จริงจังเลยอันนี้ใช่ อ่ะ
ซื้อมาใช้เองแล้วมันโอเคจริงๆเลยครับเลยอยากเอามารีวิวดู
อ่ะ มันดีมาก คือหลังจากที่ทอยซื้อมาปั๊บผมมาบอกให้ทอยไปลองปุ๊บทอยก็บอกพี่ผมเอาเลย พอซื้อมาปั๊บอีกวันหนึ่งเอามา set up เชี่ยแม่งดีสัตว์ คือมันดีดีจนแบบ
กลายเป็นว่า
ผมจัดแล้วผมมัดจำแล้วผมอยากจะโชว์สลิปให้ดูเลย
พี่ บอยก็สั่ง custom ไปนะ
ใช่ครับผม
คือเอางี้มันเริ่มมาจากกลุ่มที่คณะผมเนี่ยก็จะมีแบบรุ่นพี่ 2-3 คนมีเพื่อนด้วยแล้วดันไปซื้อไซโตะ
อ่ะ อ่ะ
กันหมดเลย 3-4 คนนั้นนะ
อ่า
แล้วก็ป้ายยาผมแบบนานมากแล้วแต่ผมไม่ได้สนใจไง
อ่า
ผมก็แบบตอนนั้นก็อิน Tele ก็ใช้ Tele ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยไม่ได้
พี่เล็งมานานแล้วก็บอกทอยแม่งน่าไปลองว่ะน่าไปลองว่ะเล็งมานานแล้วชอบ
ก็แล้วพยายามเบี่ยงเบนว่าไม่ลองนะเวลา
อ่า
ไปที่ไอกีตาร์จะแบบจะไม่ลอง
อ่า
เพราะว่าแบบเอ๊ะ sing sing hum เราก็มีอยู่แล้ว Strat ก็ไม่ได้ชอบเลย
ไม่ได้ขาดนะไม่ได้
แล้วพอแบบเริ่มมาเล่นดนตรีกลางคืนเยอะๆก็เลยมองหากีตาร์ sing sing hum
แบบครอบคลุมนะ
ใช่
ครอบคลุม
ใช่ใช่อ่ะมาเริ่มกันเลยว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อไซโตะนะครับ
อ่า
แล้วก็เป็นเหมือนมันเป็นแบรนด์ค่อนข้างจะ high-end ของญี่ปุ่น
ใช่ครับ
มีมาสักพักใหญ่ๆละที่ญี่ปุ่นก็น่าจะแบบผมว่าน่าจะประมาณ10
อ่า
ปีกว่า10 กว่าปีอะไรเงี้ยได้มั้งเพราะว่าเห็นในที่ญี่ปุ่นมีค่อนข้างจะนานละแต่ว่าในไทยเริ่มไอกีตาร์เอาเข้ามา
อืม อ่า ประมาณ2 ปี
ปีกว่าๆได้ไหมปีมาปีหนึ่งประมาณปีหนึ่งมันเป็น
เกือบ 2ปี
feel แบบเป็นแบรนด์ custom order
อ่า
อ่ะก็คือ
ก็คือเขาจะสั่งสีได้
ใช่
แล้วก็สั่งสเปคได้บางจุดบางอย่างอะไรประมาณนั้นครับผม
เบื้องต้น ซึ่งรุ่นค่อนข้างจะมีเยอะอยู่นะ
เยอะมากครับผมแล้วก็จะมีทรงเยอะมากมี Tele มี Jazzmaster
ใช่
มีแบบเป็น
มีแบบมัน multi-scale มีเป็น7 สายก็มี
custom อ่า ใช่
อะไรเงี้ยเมื่อก่อนก็จะมีเป็น headless หัวตัดแต่ว่าตอนนี้
อ่าไม่ทำละ
ไม่ได้ทำละแล้วก็จะมีเป็นแบบ
ใช่
ระดับแบบ high-end กว่านั้นก็คือเป็นแบบ feel เหมือนแบบทำทรง SG ทรง Les Paul ที่เป็นแบบเป็น nitro เป็นแบบว่าจริงจังเลยอะแบบว่าอันนั้นก็คือราคาแบบไปไกลเลยครับ
อ๋อ อืมก็เรียกว่าเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจผมชอบหัวเขามากหลายคนอาจจะไม่ชอบแต่ว่าผมรักหัวเขามากแล้วผมรักแบบโลโก้เขาผมรู้สึกว่ามันเท่อะ
ใช่
เออ
ก็ ก็นั่นแหละ
รุ่นนี้คือรุ่น
S622CS นะครับ
ครับผม
ซึ่ง Saito เนี่ยรุ่นเริ่มต้นน่ะมันจะเป็นรุ่น SR
SR22 ครับผม
มันก็คือเป็น
pickguard เขาจะแหว่งไปมันจะหั่นถูกหั่นตรงนี้ไปหน่อยนึง
จะแหว่งกว่านี้ ปิกอัพ สเปคก็จะมีลดทอนตามความเหมาะสมของราคาตอนนั้นก็อยู่ราคาที่ประมาณเกือบเกือบ50,000
ถูกต้องก็
บาท
40,000 ปลายๆครับผม
แปด จริง
เดี๋ยวเรามาเจาะกันดีกว่าแต่บอกก่อนเลยว่าถ้าเกิดในคลิปเนี้ยถ้าเกิดใครยังไม่ทันฟังเสียงแล้วก็แบบอยากจะสั่งเลยผมรับ
สเปค
custom order อยู่ครับผม
ครับผม
สั่งเข้ามาได้เลยก็อย่างตัวเนี้ยบอกราคาก่อนเลยดีกว่าให้เร้าใจก่อน
อืม
65,900 ครับผมต
ใช่คัรับ
วนี้ ราคาดีมาก
ราคาดีมาก
และเดี๋ยวเรามาเจาะสเปคกันไปเริ่ม
โอเคก็ไอตัวรุ่น S622 มันจะมีเหมือนมันแยกเป็น2รุ่น CS เนี่ยรหัส CS ก็คือเหมือนเป็นทรงคลาสสิกก็คือเป็นทรงคลาสสิก Strat ถ้าไม่มี CS ต่อท้ายก็คือเป็น Modern Strat ก็คือมันจะมี
ใช่
carved top แล้วก็ไม่มี pickguard
ใช่
แล้วก็จะมีเป็น hum สั่งได้เป็น hum sing hum hum sing sing hum คู่ sing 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 อย่างเงี้ยสั่งได้นะครับ
ใช่ ใช่ custom ได้หมด
คอขาวคอดำ ส่วน ตัว CS เนี่ยก็คือจะเป็นแบบรูปร่างหน้าตาเป็นคลาสสิก
ใช่
Strat นะครับแล้วก็คลาสสิก
ใช่
Strat เนี่ยก็คือไอตัว jack plate จะอยู่ข้างหน้า
อ่านอยู่หน้า top
แล้วก็รุ่นนี้ก็จะสั่งได้ 2 แบบก็คือเป็น Indian Rosewood หรือว่าเป็น Maple Fingerboard แล้วก็จะมีรุ่น Limited
ที่ผมสั่งไป
เป็น Wenge
คือ ใช่คอ wenge ทั้งเส้นครับผมบอร์ดก็เป็น
ทั้งคอเลย
wenge ใช่
ถ้าใครนึกไม่ออกก็จะเป็นคอที่ไปทำพวกกีตาร์ไอเบส Warwick หรือว่ากีตาร์ของพวก Nick Johnston ที่เป็นรุ่น custom shop อะครับ
ถูกต้อง ถูกต้องใช่ครับ
นั่นแหละ โอเค อ่ะ เริ่มสเปคตัวนี้ก่อนเลย แน่นอน Headstock ค่อนข้างจะ
เท่
โดดเด่นเท่
เท่มากอ่ะนิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อน
คำว่า ไซโตะ
ตากล้องบอกพี่มึงเบาๆหน่อย
คำว่าไซโตะเนี่ย โอ้โห เน้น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 ๆครับ
ใหญ่ๆ
แน่นอนหันหลังมาเป็นโกโตะ Locking Tuner
ฮาร์ดแวร์โกโตะทั้งหมดเพราะว่ากีตาร์ตัวนี้คือญี่ปุ่นโกโตะคืออยู่ญี่ปุ่น
ใช่ ใช่ เป็น feel เหมือนเป็น hand กึ่งกึ่ง handmade มั้งผมว่านะ
ใช่ครับ
ก็คือ custom order นั่นแหละ
ล็อกสายนะผมล็อกหลังโอ้โห
ล็อกสายนะครับ แล้วก็เป็นไล่ระดับใช่ไหมพี่
ใช่ไล่ระดับให้ด้วย33แล้วตรงนี้คือเท่ๆเลยส่วนที่แบบนิดน้อยแต่มาก
ความเป็นญี่ปุ่นอะนะ
อ่ะ
ใช่ป่ะ
<laughs>
มีความ unique ของเขาอะ
น้อยแต่มาก
นี่
คือบอร์ด fingerboard มันจะเลยเข้ามาแล้วเขา
เขาเรียกว่าไหลไหล มันไหล
<laughs> แล้ว shape มันจะแบบตรงนี้โหให้ดูเอียงนิดนึงเอียง
เออ อืม
เนี่ยมันจะแบบค่อยๆ curve ขึ้นไปหา fingerboard แล้วตรงนี้มันก็จะเกินมา
อืม
หน่อยอะไรประมาณนั้น
nut เป็นอะไรพี่
nut Graph Tech ครับผม
Graph Tech ใช่ไหมครับ โอเค คอเป็น hard maple ก็คือเป็น mid C ผมว่านะ
อ่ะใช่
ก็คือเป็น C ที่ค่อนข้างจะเต็มมือหน่อยๆ
ใช่
เรียกว่า 60 Fender ป่ะ นิดนึงแล้วพี่
เรียกว่าใหญ่กว่า Fender Standard อยู่หน่อยนึง ประมาณ Medium C ครับผม
Nut wide เป็น 42 มิลนะครับ โอเค
ครับผม
fingerboard เป็น Indian Rosewood หรือเป็น Maple มันจะมี 2 รุ่น
สั่งได้ครับผม
แล้วก็ Radius เป็น 10 ไปถึง 12
โอ้โหตรงนี้นี่คือทีเด็ดเลยอันนี้ก็คุ้นๆอยู่ว่าน่าจะอยู่ในแบรนด์หลายๆแบรนด์ที่เรา
ใช่เป็น Modern High End
แล้วก็ตัว fret โอ้โหอันนี้มึงลงผมลงให้ทุกรายละเอียดเลย ตัว fret เขาก็จะใช้เป็นยี่ห้อ Jasca
เจสกา น่าจะเป็น medium jumbo พี่
ถูกต้องแต่รหัสเขาก็คือ FW 51100ครับผม
เป็นนิกเกิลนะครับ
Nickel Silver ครับผม
โอเค
เรียกว่าเนียบเนียบเหลือเกิน
เนียบจาด <laughs> แล้วก็แน่นอน side nut เป็น
โอ้โห
Luminlay เรืองแสง
เอาทุกจุดเลยอ่ะคือแบบรายละเอียดมีทุกจุด
เรืองแสงนะเราต้องขึ้นเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูตอนที่ผม
ใช้เองจริง
ไปเล่นวันแรกเลย
เอ้
แล้วเล่นเสร็จลงมาแบบร้านมันปิดไฟ
ย ถ่ายเอิดพวกผมอีก
<laughs> ถ่ายเอิดไว้พี่บอยดู นี่ก็จะขึ้นสีเขียวเรืองแสงขอบๆนะครับ body เป็น Alder 2 ชิ้นค่อนข้างเบานะ3โล
ใช่ 3
3โล3นะ
จะบวกลบเท่าที่ผมเจอตอนนี้ผมก็เสพเยอะช่วงนี้เสพเยอะหน่อย ก็จากดูญี่ปุ่นที่เขาลงเว็บไว้ลงขายไว้ก็จะมีลงหล่นลงไป3โล2แล้วก็มากสุดที่เห็นก็จะเป็น3โล4ประมาณนี้ไม่เกินนี้
ใช่ครับจะไม่ถึง3โลปลายๆเนาะ
ยังไม่เห็นเกินนี้ ไม่ถึง3โล5ครับประมาณนี้น้ำหนักก็เรียกว่าดีมาก
ใช่ คัดมาดีแล้วก็
pickguard เป็น3พายครับผมมาต่อกันเลยก็สีขาวธรรมดา
ครับ หย่องก็เป็นโกโตะ 510แต่ว่าเป็นมีความเป็นวินเทจผสมคือตัวเหล็กพับตรงนี้ใช่ไหมพี่แต่ว่าก็เป็น2เสา
510 เหล็กพับ ใช่ ใช่ก็จะเป็นซีรีส์ข้างหลังก็จะเปลี่ยนรหัสไปเหล็กพับได้มันก็คือบล็อกตัวหย่องตัวเดียวกันครับผมใช่
ครับ selector 5ทาง
อ่ะ selector โอ้โหจ่ออีกแล้ว selector ที่ใช้ CRL เลยพอร์ต
ก็พี่บอยแกะมาดูแล้ว
เรียบร้อยเดี๋ยวผม insert รูปให้ดูเลย
ของดีใช่ปะ
แน่นแน่นเลยก็คือไม่มีที่ติใช่
ใช่ไหม
CRL USA ครับผม แล้วก็ pot ทั้งหมดก็ใช้เป็น CTS ทั้งหมด
CTS
รูแจ็คก็เป็น Switchcraft โอ้ยตายแล้วเกินเรื่อง
แล้วก็นี่ push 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 นะครับ ตัด single coil
กด ตัวหลัง
ตัวหลัง
ใช่ มาที่ปิกอัพครับผม
ปิกอัพเป็นของยี่ห้อ Saitone ก็คือเป็นของแบรนด์ของไซโตเอง เป็นแบบว่าเป็น hand wind ด้วย ซึ่งค่า K ตัว humbucking จะเป็น 8.8K ส่วน single coil เป็น 5.9 ค่อนข้างจะ low output อยู่นะ แต่พอเล่นจริงอะผมว่าตอนแรกผมนึกว่าปิกอัพมันจะแรงเพราะเวลาเล่นจริงมันแบบเอ้ยมันเต็มเต็มดีว่ะอะไรเงี้ย
ใช่
สีก็จะเป็น sand beige นะครับ ผมชอบมากสีเนี้ยก็คือตามมาจากจอห์นเมเยอร์ <laughs> จอห์นเมเยอร์
John Mayer Limited
นั่นแหละโอ้โหแล้วข้างหลัง ความหล่อคือ plate ตรง bolt-on นี่คือ แนบสนิทนะ
แล้วใส่น็อตสแตนเลสเป็นหัวเอิดมาอีกด้วยหัวหกเหลี่ยม
ไม่มีฝาปิด
อันนี้นี่ไขควงเขาเลิกใช้แล้วนะเดี๋ยวนี้เขาใช้หกเหลี่ยมนะเหมือนรถซิ่งอ่ะเราลองนึกภาพออกว่าเปลี่ยนน็อตสแตนเลสทั้งตัวแบบพวก Nouvo MX เนี่ยใส่น็อต รถซิ่ง
สีค่อนข้างทำมาบางนะพี่เป็นซาตินทั้งตัวเลยครับก็กระเป๋าโอ้โห
บาง ใช่ โอ้โหแม่งเอิดทุกอันเลยแม่งเอา
ไม่พูดไม่ได้ กระเป๋าที่แถมนี่คือ โอ้โห นี่ น้องเบบซูมห่างๆนะหรือว่ามันเห็นอยู่แล้วกล้องกลาง
โอ้ย
โอ้โห กระเป๋าจะให้อะไรมาเยอะขนาดนี้ไม่รู้นะ
แม่งก็เอิดเกินอ่ะดูหูจับด้วยดิ
นี่ หูจับเป็นแบบเนี่ยเป็นแบบ
พลาสติกแหละ
พลาสติกแข็งๆอ่ะ
แล้วก็คือตัวทรงมันแบบมันอยู่ทรงจัดอะ
แล้วก็นี่มีคำว่า Saito Guitar นะครับ นี่ serial number เหมือนว่าเป็นของตัวนี้
โอ้โห
ห้อยให้มาแล้ว มีเหมือนใบ checklist มานะ นี่และมีบอกว่า
ครบแล้วก็มีหกเหลี่ยมทุกเบอร์ที่สามารถที่จะขันตำแหน่งของปิกอัพแล้วก็เสาทั้งหมดอะไรเงี้ย
อันนี้เป็นใบ checklist แล้วก็พร้อมสเปค
โอ้ยเนี่ยรุ่นปิกอัพเขาคือโกวะ เนี่ย neck กับ medium neck กับ medium
โก ล
แล้วก็ข้างหลัง
ตัวล่างเป็นโบอัพ ไม่มีขาแยกผมลอง search ดูละเป็นของเขาเองเป็นพันมือ hand wind เองครับ
โห เต็มกราฟเลย
คือกระเป๋าโคตร โคตร work นี่ครับข้างในก็จะแบบประมาณนี้ข้างใน
ใส่เข้าไป
มีแบบ ล็อกตรงนี้ได้
เรียกว่า
เรียกได้ว่า
เนียบจัดคุ้มจัดกับราคานี้ครับผม
เห็นกระเป๋าก็แบบก็ว้าวแล้วมีนี่ มีฟันฉลามให้มาตรงนี้ ข้างหลังก็ประมาณนี้ครับ หนาแน่น work มาก โอเค
เฉียบ
เอาเป็นว่าผมจะไม่ลองเสียงเองดีกว่าก็เดี๋ยวหาว่ามายอของตัวเองผมจะให้น้องเว็บมาลองเพราะน้องเว็บยังไม่เคยลองเลย กีตาร์ตัวนี้แต่ว่าตัวนี้เคยผ่านมือพี่บอยมาละเพราะว่าผมเอา volume มาเปลี่ยน pot กับใส่อะไร
นิดนึง
Treble Bleed
Treble Bleed ให้มันลื่นเพราะว่าทอยชอบ pot ลื่นๆเดิมก็เปลี่ยนเป็น CTH เหมือนเดิมนะไม่ได้รู้มันไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าอยากได้ลื่นๆ
ครับ ใช่
ใช่แค่นั้นเอง
แล้วก็เหมือนเดิมเขาไม่ได้ใส่ Treble Bleed มาใช่ไหมพี่
ใช่ก็เลยใส่ Treble Bleed ไปหนึ่งตัวครับผม
ครับผม น้องเวฟพร้อมยัง
อ่ะ
พร้อมแล้ว
ลุย
โอเค เดี๋ยวเราไปลองเสียงกันดูครับ
ไป อุ้ย
อ้าว
เปลี่ยนหน้าไว้วันนี้ผมนั่งกับใครเนี่ย
ด้วยความที่น้องเบบเป็นค่อนข้างจะเป็น Strat guy มา
ใช่
ตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับ
ใช่ใช่ใช่ผมชอบมาก Strat
จัดไปเริ่มมันที่เสียง clean อ่ะมาดูที่ setup นิดนึงวันนี้ก็ จะใช้เป็น Steel Cable ครับผมลาย Black Rose ครับผม Silent ตรงๆครับผมเข้าไปที่
ครับผม
Kemper Power Rack ของผมนะครับอันนี้ก็จะเป็น preset ของ Boy59 ที่ทำไป ย้อนกลับไปดูในคลิปแจก preset Kemper ได้ครับผมก็เป็นรุ่น Power Rack ผมจะใช้ Output เป็นธรรมดานะครับไม่ได้ใช้ Power อะไรแล้วก็ Output เป็น Mono XLR มาเข้า Sound Card แล้วก็ Record เข้า Logic เลยครับผม เสียง clean จะใช้เป็น Morgan นะครับเสียงแตกก็จะใช้เป็น Marshall ประมาณนี้ครับผมอ่ะเราไปลองฟังกันดูครับผม
เดี๋ยวเริ่มจาก neck pick up ก่อนเลยแล้วกันครับ โอเค
มีซีดอีกแล้วมีซีดอีกแล้ว
อื้อหือ
เรียบร้อยครับผมเป็นไงบ้าง
หลอนดิครับพี่ <laughs> อยากได้เลยคอแบบผมชอบคอมันมากนะ
<laughs> อ่า
คอมันดีมากเลย
พี่ก็ชอบคอมันจริงๆคือสัมผัสแรกของคอมันคือแบบมันจะมีความแบบเกือบจะใหญ่แต่ไม่ใหญ่
อืม ใช่
แต่มันไม่มีความเล็กนะแต่มันจะมีความแบบพอดีพอดีแบบ
ใช่ ใช่
ลงตัวแบบ medium C ที่แบบบอกไม่ถูกอ่ะ
ใช่ครับ
คือจะใกล้เข้าไปที่ shape 59 standard แล้วแต่ว่าก็ไม่ได้อ้วนเท่า59
อืม
standard มันก็จะแบบ feeling ดีแล้วก็งาน
feeling มัน ดีมาก
fret เขาค่อนข้างจะแบบเนี้ยบมาก คือป้ายยากันแบบเมายาเลย เพราะว่าผมก็เมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> หลังจากที่ผมได้เซ็ต อ่ะมาลอง overdrive กันเลยไปนั้นแบบเร็วๆใส่808ไปหนึ่งตัวนะผมมีmax gain แล้วผมลด gain ลงมาประมาณครึ่งหนึ่ง
อืม
จัดไป
อะไรอีกอะสีฟ้าอีกแล้ว
อะไรอีกอะ ซีซ่าอีกแล้ว
อยากได้อยากได้
อ่า
เฮ้ยผมชอบมากเลย
เป็นไงการ
ผมรู้สึกว่า balance มันดีมากนะ
แล้วจากผมอะเอาไปเล่นทุกวันนะ
อ๋อ balance มันดี
คือข้อดีอย่างหนึ่งคือแม่งแทบไม่เพี้ยนเลยไม่ต้องแทบไม่ต้องตั้งสายบ่อยเลย
นะ
เออ
อะ
ด้วยความที่แม่งเป็น locking tuner แล้วก็
ใช่ใช่ครับพี่
หย่องก็แบบเสถียรจัดอ่ะ
ผมชอบคันโยกนะคันโยกเขาแบบว่า ดีมากเลย มันนิ่งดี
คือแบบยิ่งแบบรีวิวหรือว่าแบบเหมือนมาอวยอะแต่มันคือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะผมพูดเลยเพราะว่าผมซื้อแล้วผมพูดได้
ใช่ อืมอันนี้คือบอกตรงๆว่าได้เพิ่งได้จับครั้งแรกเลยอันนี้
แต่เบฟอะเพิ่งได้จับจริงๆ
อืม เพิ่งได้ลองเลย
เดี๋ยวรอดูของผมเลยว่าจะเป็นสีอะไร อ่ะงั้นเรามาที่ high gain เลยไม่รอช้า
ไหวไหมไฮเกนไหวไหม
<coughs> สีอีกแล้ว
อ่ะมาแชร์ครับผม เรียบร้อยครับ
คอยคอยตัวคอยได้อยู่ปะ ไม่คอยเน็กคอยเน็ก
อ่า เพลินเลยเพลินเลยนะ เอาใหญ่เลยนะ
โหมันฟินมากเลยอะพี่คอมดีมากเลย
ประมาณนี้ไหมคลิปวันนี้
อืมประมาณนี้
ส่วนใครสนใจหลังจากนี้จะมีเข้ามาวางที่ Boy59 Shop แล้วครับแล้วใครสนใจจะเขียนสเปค
ใช่ครับ
custom สีเลือกสีเลือกสเปคอะไรอย่างเงี้ยก็ทักผมมาได้ครับผมสั่งกับทางผมก็ได้ครับส่วนตัวเนี้ยก็คือ 65,900 ครับผม สีก็มีให้เลือกเยอะมากอาจจะต้องเข้าไปดูใน
เว็บไซต์
เว็บไซต์ของ Saito ครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมแล้วของผมจะเป็นสีอะไรสเปคเป็นยังไงรอติดตามเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวผมจะไปทำรีวิวให้ดูครับผมไปแล้วครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ